รีวิวค่าพลัง Robson ถ้าอัพตันรวม booster เรียบร้อยเนี่ยหน้าการ์ดจะตันอยู่ที่ 101 มาในสไตล์ hole player เล่นได้ตำแหน่งเดียวนะครับ ก็คือ CMF แต่ว่าถ้าใช้ Position Booster เนี่ย เอาไปยืน AMF ก็ได้เนาะค่าพลังการทำเกมรุกนะครับ ดีใช้ได้ เลี้ยงบอลครองบอลก็ดีนะ โดยที่ใช้ Position เนี่ยดีมาก 90 กว่า จ่ายบอลโอ้โหก็ดีมากนะครับ จบสกอร์ใช้กลางๆนะไม่ดีนะเกมรับอู้ก็เล่นได้นะ มีengagement tackling aggressive อยู่ระดับ 80 กว่าเลย speed นะครับ kicking power stamina ดีนะครับkicking power กับ stamina เนี่ยดีมาก speed ใช้ได้ ในเรื่องของ speed ต้น jump ความแข็งแกร่ง balance อยู่ระดับ 70 กว่า โดยภาพรวมนะค่าพลังของ Robson เนี่ยผมว่าโอเคหมดเลยนะแบบอาจจะไม่ได้มีอันไหนที่สุดจีสุดจ๋าแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยผมว่าเล่นได้หลายด้าน และก็มีประโยชน์หลายด้านหลายส่วนนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็จะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าที่เคยมานะตอนนั้นเนี่ยมาใน hole player เหมือนกันนะในวัย 26 ปี โอ้โห ถ้าดูจากบวกสีเขียวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะ แทบไม่ต้องเปรียบเทียบนะร่างเก่ามีแค่เลี้ยงบอลครองบอลที่ดีกว่า แล้วก็มี kicking power ที่มากกว่านะแต่ว่าค่าพลังส่วนอื่นนอกนั้น ร่างใหม่ดีกว่าหมด เพราะฉะนั้นถ้าเลือกร่างใหม่ชนะแน่นอน สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Robson ให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าค่าพลัง Robson เท่าที่มาเนี่ย ผมว่ามันควรจะมาเป็นสไตล์ box to box นะแต่ว่ามาเป็น hole player ค่าพลังกับสไตล์เนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันค่อนข้างขัดกันเล็กน้อยนะครับทำให้อาจจะใช้ได้ไปแล้วเนี่ยอาจจะเล่นได้ไม่ดีนะเผื่อใครที่อยากจะเอาไปยืน AMF ผมว่าลองปรับตามผมดูนะครับแนวทางที่ผมจะแนะนำเลย ในส่วนแรกนะ shooting นะ1แต้มเนี่ยออกไปเลยนะครับแล้วก็ defense ถ้าเกิดเป็นสไตล์ hole player ผมไม่ค่อยเชียร์ให้มี defense เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันจะดึงนักเตะเราลงล่างเนาะนี่เพราะฉะนั้นแล้ว defense เนี่ยเอาออกเหลือสัก 4 แต้มเลยก็ได้นะครับหรือจะเอาออกหมดก็ได้นะ อีกอันนึงเนี่ย passing เนี่ยเอาออกได้เช่นกันนะเหลือสัก 11 แล้วไปเพิ่มในส่วนของ dribbling ให้กลายเป็น 10 นะครับแบบนี้เนี่ยโอ้โหเลี้ยงบอลครองบอลดีขึ้น แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของ low body แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้แคร์เรื่อง overall เนี่ยจะลด defense อีก 4 แต้มออกไปให้หมดเลยก็ได้นะแล้วก็ไปเพิ่มในเรื่องของ dexterity แบบเนี้ยโอ้ผมว่าก็น่าสนใจนะแต่ว่า overall ก็จะอยู่แค่ 101 นะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเอาไปยืน AMF เนี่ยรับรองว่าโหดขึ้นแน่นอนนะครับแบบนี้นะก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมมองนะแต่ว่าจริงๆก็อัพแบบประมาณ 101 ตามที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับจะทำให้ Robson เนี่ยเล่นได้ดีขึ้นนะเพราะว่าหลายๆคนนะได้ไปรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยดีเล่นไม่ค่อยเข้ามือนะก็ลองปรับเปลี่ยนค่าพลังดูตามนี้นะเพราะว่าค่าพลังเกมรับเยอะมันทำให้ดึงนักเตะลงล่างนะครับมันไม่ได้ทำให้วิ่งขึ้นตามสไตล์ hole player เนาะก็นะครับ Robson แพ็คนี้นะผมคิดว่าน่าเปิดตรงที่ว่าโอ้โหมีแกเรตเบลแล้วก็เด็กแมนยูไม่น่าพลาดนะเพราะว่ามีดาร์เรนเฟลตเชอร์มาด้วยก็ผมว่าได้ไปก็คุ้มนะ